ฮัลโหลพี่
เออว่าไง
ผมว่าหมาบ้านผมแม่งแปลกๆว่ะ
ยังไงวะ
คือแม่งแบบแม่งไม่ค่อยฟังอะเวลาสั่งคำสั่งอะไรเงี้ยมันมันไม่ค่อยเชื่อฟังแล้วเหมือนแต่ก่อน
อ่า อ่า อ่า
คืออย่าง ล่าสุดอะผมสั่งสั่งให้มันแบบ
สั่งว่า
มึงไปซักผ้าดูดิอะไรเงี้ย
มึงตลกปะเนี่ย
คือไม่ฟังไม่เท่าไหร่เว้ยพี่แต่แม่งแบบ วันๆแม่งเอาแต่นอนไม่ช่วยทำมาหาแดกอะไรเลยแดกเสร็จแล้วแม่งก็เล่นเล่นแล้วก็นอนเชี่ยตดแม่งโคตรเหม็นนอนกรนเสียงดังจนผมแม่งนอนไม่หลับและล่าสุดขโมยเข้าบ้านแม่งก็ไปเล่นกับเขา
เออ เออเออ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งใจเย็นเย็นใจเย็นเย็น นี่มึงเลี้ยงหมาพันธุ์อะไรเนี่ย
เอ่อ เฟรนช์บูลด็อกครับพี่